หากใส่คีย์แล้ว error แบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ทั่วไป ภาษาและภูมิภาคครับ เลือกภูมิภาคเป็นเวียดนามครับ นี่ครับ แล้วก็กดใช้งานได้เลย ต่อไปปฏิทินนะครับ ตั้งเป็นคริสตศักราชครับ แล้วก็ให้เรากลับไปเข้าเกมได้เลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็วิธีการเปิดฟังก์ชันนะครับ ใช้ สาม นิ้วแตะหน้าจอ สาม ครั้งครับ ฟังก์ชันก็จะขึ้นมา เลือกเปิดได้เลยครับ
วิธีการใช้งาน ROV iOS ตัวลบ Report แต่ละฟังก์ชันแต่ละเมนูนะครับ เปิดเมนูใช้ สาม นิ้วแตะหน้าจอ สาม ครั้งครับ เมนูก็จะขึ้นมาหน้านี้เราเปิดได้หมดเลยครับ Show Map Mod Skin แต่ว่า Show Rank แนะนำไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้าเราเปิด Show Rank มุมกล้องเราจะไม่สามารถสไลด์ได้ครับปิดก่อนครับ แล้วก็เลือกว่าจะปรับตามความถนัดได้เลยครับ ต่อไปเป็นหน้ารูปเป้าครับ อิมนี่ก็คือล็อกเป้าเอลสุครับ ส่วนเราจะเลือกแบบไหนก็กดลูกศรลงครับ เลือดต่ำเปอร์เซ็นต์เลือดต่ำไกลสุด แล้วก็เลือกเอง ส่วน Name Change นี่ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ มันแค่ซ่อนชื่อครับ แล้วก็อันด้านล่างจะเป็น Auto Foreign ก็คือเก็บดอก Florentino Auto นะครับ ต่อไปหน้า อี เอ็กซ์ พี ครับ ถ้าเราจะเล่นแบบซ่อนโปรก็เปิดโปรแบบ อี เอ็กซ์ พี แล้วหน้าแรกเราก็กดปิดให้หมดเลยครับ แล้วก็เปิดโหมด live stream อ่า ต่อมาอันนี้เป็นอันแรกเป็น auto แช่แข็งนะครับ ตั้งเปอร์เซ็นต์เลือดเมื่อเราเลือดเราถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราตั้ง สิบห้า มันก็จะกดแช่แข็ง auto ต่อมาเป็น execute นะครับ ตั้งเปอร์เซ็นต์เมื่อศัตรูเหลือเลือดตามที่เราตั้งครับ หกเปอร์เซ็นต์มันก็จะ execute auto ครับ ต่อไปเป็น refresh rate หน้าจออันนี้ปรับได้ครับ execute ผมชอบเล่นผมตั้งประมาณ เจ็ดครับ เจ็ดถึงสิบครับพอดี อ่าต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู Florentino ลำ auto นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเก็บสกิล cooldown สกิลสองไว้ครับ ถึงค่อยเข้าไป ถ้าไม่มีสกิลสองมันจะลำมั่วครับ ปิด อี เอฟ พี ก่อนครับ เดี๋ยวรอตัวใหม่ ผมกดสกิลสองไปแล้วเมื่อกี้ อ่าดูตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาลำให้เราปล่อยมือนะครับ พอดอกสุดท้ายเราค่อยเริ่มขยับครับ ถ้าศัตรูอยู่กันเยอะมันค่อนข้างที่จะเอ๋อนะครับ แนะนำให้ว่าเล่นเองดีกว่า นี่ครับทำงานกับ Auto Execute นี่ยืน off lane ถึกๆเลยครับ โอเค ต่อไปเป็นวิธีการปัดเกมนะครับ หลังจากจบ ให้เราสังเกตข้อความด้านบนครับ แล้วก็รอตรงกลางหน้าจอมันขึ้นว่าเกมจบแล้วนี่ครับ เกมจบแล้ว ออกเกมได้เลยครับ แล้วก็เข้าเกมใหม่อีกครั้ง เล่นปกติเลยครับ เกมต่อไปหลังจบก็ทำแบบเดียวกันครับ